การไล่น้ำออกจากหัวลูกสูบของมิตซูบิชิไซโคลนคันนี้จมน้ำมานะครับ อันดับแรกก็ถอดหัวเผาออกมา แล้วผมก็จะใส่น้ำมันดีเซลเข้าไป แล้วก็บิดสตาร์ท ไล่น้ำออกมานะครับ ทำแบบนี้ 2-3 รอบนะครับ เพื่อให้หัวลูกสูบแห้ง หลังจากนั้นก็ประกอบหัวเผาเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องลูกสูบละครึ่งฝานะครับ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็บิดสตาร์ท ถ้ายังไม่ติดก็ให้เอาน้ำมันเครื่องใส่ไปในท่อไอดีนะครับ ก็จะทำให้รถติด ก่อนที่ผมจะสตาร์ทเครื่องผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสตาร์ทเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในเครื่องยนต์ครับ
ระวังเด้อ สายไฟเด้อ สายไฟหลุดเพื่อน สายไฟหลุด หัวแห้งขนาดนั้น